สวัสดีครับ FC Mr. คิมหันต์ ผู้ฟังทุกๆท่าน วันนี้ วันเสาร์ที่ 31 เป็นวันทำงานที่เก่าพี่น้อง แล้วมาอัปเดตก่อนทำงาน ก่อนเฮ็ดโอ ว่า Mr. คิมหันต์เฮ็ดงานหยังอยู่ ไต้หวัน ไปพี่น้องติดตามกัน มาเบิ่ง อัปเดตก่อนทำงาน วันเสาร์ เสียคณิต นี่เครื่องเพิ่นเนี่ยเพิ่นประจำเครื่อง ได้ฉีดวัคซีนมายิ้มปุยปุยเพิ่นฉีดวัคซีนมาแล้ว หันหน้ามาทักทายแน่นี่ หันหลังให้ปานปิ้งปลาแท้ บ่ยอมห่างไปไสดอกเฝ้าแต่เครื่องย่านเครื่องลักหนี ย่านเครื่องลักหนีเพิ่นว่า เพิ่นเฮ็ดงานหยังเสียคณิต งานยางพี่น้อง ปอกอีหยังล่ะนี่ ปอกมือจงมือจับอีหยังนี่ นี่แหละงานยาง ชิ้นส่วนอีหยัง ใส่ปอกแฮนด์จักรยานบ่ ปอกแฮนด์มอไซค์ ก่อนสิ เฮ็ดงานเพิ่นก็นั่งเฝ้าเครื่องซะก่อน เฝ้าเครื่องอัปเดตเก่งแล้วใกล้มือมันมาแล้วเด้ นั่งเก่ง ท่องเน็ตท่องเว็บไปแล้วเพิ่น
โทรศัพท์ไปเลย แต่ว่าผู้ขายฉีดวัคซีนมาแล้วผิดปกติเลยครับเนี่ย
เดี๋ยวมื้ออื่นสิอัปเดตหลังจาก แอดอันไปฉีดวัคซีนมาแล้วเดี๋ยวสิอัปเดตให้ฟังว่าเป็นจังไดแน่ ตอนนี้เหตุการณ์ปกติแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งเครื่องกันพี่น้องเครื่อง แต่ละเครื่อง เครื่องทำงาน เครื่อง อันนี้จะเป็นซิลิโคนนะยางซิลิโคน จักแม่นเพิ่นไปเอาไปเฮ็ดหยังล่ะเกี่ยวกับ พวกรถพวกนี่ล่ะพี่น้อง เป็นยางซิลิโคน อัปเดตเครื่อง แบบ อยู่ข้างใน แบบ เอายางใส่ แล้วก็ ประมาณนี้พี่น้อง การทำงานตัวนี้คือเครื่องแอด เฮ็ดหยังวะติ เอาเบิ่งเครื่อง แบบใหญ่แต่ว่ามันหันบาง นี่ชิ้นส่วนเป็นยางซิลิโคนสีขาว ประมาณนี้ ใช่ยังปะเกนบ่ คล้ายๆปะเกนพวก ใส่กับ เป็นยางซิลิโคนสีขาว ตัวนี้เป็น ยางรอ ยางรอ เนี่ย เป็นยางกันกระทงกระแทกอย่างนั้น ยังว่าได้ดึงเศษยางต้องดึงเศษยางออก ดึงออก ดึงออกให้มันเกลี้ยง นี่ มันก็จะมาเป็นประมาณนี้ นี่แหละ เครื่องแอดเฮ็ดเนี่ยยางที่บ่ทันได้ รอก็เป็นประมาณนี้ ตอนรอมากลมๆน้ำหนักได้แล้ว แล้วเราก็สิ เอาเข้าแบบมันก็สิเป็น รูปแบบนี้ขึ้นมานะพี่น้อง ไปเบิ่งอีกเครื่องหนึ่ง เครื่องนี้ เจ้าของยังมันลงมาอยู่ เป็น แบบอายังปางอยู่ ต้องเอาแบบขึ้นให้มันสนิทกันพี่น้อง ให้มันสนิทกัน เป็น กำไรมือ แต่จะเป็น IC ข้างในนี่ คล้ายๆ memory ข้างใน เอาไปใส่เกี่ยวกับหยังพวกนี้ เกี่ยวกับโรงพยาบาลหรือว่ามีหยังต่างๆนี่แหละบันทึกข้อมูลอยู่ข้างในนี่เป็น IC เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง IC ว่า มันจะเป็นจังได เดี๋ยว นี่ IC ข้างในขาวๆนี่พี่น้อง IC ข้างใน เห็นละ เห็นละ เป็น IC ห่อไว้ข้างใน นี่นะ เป็น IC เป็น memory ครับว่าบ้านเฮาเป็น memory card อีหยังเป็นข้อมูลข้างใน นั่นนะเป็นจุดดำๆเป็นไอซีข้างใน บันทึก อันนี้ก็เป็นเครื่องทำงานของแต่ละคน คนหนึ่งคุมสองเครื่อง คุมสองเครื่อง โปรแกรมต่างๆก็ต่างเอา มีหลายเครื่องเลยพี่น้อง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18ประมาณ18เครื่อง อันนี้เป็นเครื่องใหญ่ ปอกมือปอกอย่างเนี่ยปอกจับต่างๆเนี่ยบ่ฮู้ว่าไปใส่เกี่ยวกับหยัง พวกนี้เป็นเครื่องยิงยาง ยิงยางออกมา ด้านหลังก็มีพี่น้องด้านหลัง พวกนี้ก็เป็นที่ ชั้นว่างแบบ งานต่างๆมีแต่เหล็กพี่น้อง แต่แบบเหล็ก ด้านหลังก็แมนเบิด หลายอยู่ เครื่องหนึ่ง เครื่องทำงานแต่ละของคน เครื่องแต่ละคน แล้วพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งก่อนอัปเดตก่อนทำงานวันเสาร์ วันอาทิตย์ก็เฮ็ดงานเฮ็ดเป็นบางคนผู้ใดขยันก็เฮ็ด พวกนี้เป็นชั้นว่างแบบ ว่าแบบรุ่นใดรุ่นใด มีเป็นพันๆแบบแหละ แต่เฮ็ดบ่เบิดดอก โดนๆมาเทื่อหนึ่งก็มี สองเครื่องนี่บ่ได้เฮ็ด บ่มีคนเข้าบ่มีคนเฮ็ดแรงงานบ่พอ ช่วงนี้ แรงงานเข้ามาบ่ได้ โควิดติดโควิด พาพี่น้องย่างเบิ่ง ติดโควิดเข้ามาไม่ได้ พักเที่ยงแล้วเสียโป้พักเที่ยง พักเที่ยงพักเที่ยง ฝนตกเสยอ่ะ ฝนตกพี่น้องฝนตกลิ้นบรรยากาศหนานอนแท้ ฝนตก ฝนตกรินปล่อยๆไปใส่มาใส่กำลังลำบาก เมืองท้องฟ้าครึ้ม บ่เห็นแดดแล้วคันตกแบบนี้ กินข้าวพี่น้องพักเที่ยง ปิดเครื่องปิดนั่นแหละ เครื่องพักแล้วพัก กินข้าว พักเครื่อง พักเที่ยงพักเที่ยงพักเที่ยง พักเที่ยงพักเครื่อง ฝนตกฝนตก ขึ้นไปกินข้าวโอ้ยกินข้าวอยู่ชั้น3เฮ็ดงานอยู่ชั้น2ย่างขึ้นบันได โอ้ทางนี้จั่วจะนำเพลิงเลยตัวนี้ เออจั่วจั่ว ได้ยังล่ะได้ยังกับข้าว
ไปเซลฟี่กันยัง
<laughs> เดี๋ยวปีฝนตกสแกนนิ้ว กินข้าวกับสแกนนิ้ว โอ้ยบรรยากาศดีแท้ ได้เวลาเลิกงานแล้ว วันนี้ เลิกงานแล้วพี่น้องวันเสาร์ วันเสาร์ได้เวลาเลิกงานเลิก5 โมง มื้ออื่นเฮ็ดต่อ พรุ่งนี้ลุยต่อ เปโดวันเสาร์เปโดเลิก5 โมง ครับ เลิกงานแล้วพี่น้องป้า เลิกงานเลิกงานวันเสาร์ เลิก5 โมง คือลุยต่อ ไงเสียเนี่ย
ครับผม วันเลิกงานครับ
มีอะไร อ๋อเนี่ย หน้าที่ขนขยะ หน้าที่ขนขยะ
หล่อด้วยนะ
เทศกาล
หายากนะคนอย่างเงี้ย
ไปด้วยลงลิฟต์
เข้ามาดิเน็ตไม่มีเข้ามาดิเข้ามาดิเน็ตไม่มีเข้ามาดิ
ไป
วันนี้วันเลิกงานครับโอ้โห
เลิกงาน
โอครับโอครับ สบายใจ ฟันนันเนาะ8 ชั่วโมง รถใครบอกขยับหลบผมดิ รถใครวะ
ถามอย่างเงี้ยข้างหลังถาม
เราตามผู้สาวซะละนี่ เออแต่โดนแต่นั่นกับบ่นั่น
นี่จี้สวยนี่จี้สวย
好多岁。
ฮะ
อูซื้อสวย เต้ละ <laughs> เอออูซื้ออูสวยเออ เราละล่ะ <laughs>
ได้คือเก้านะ
เออ ได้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 